สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ คลิปนี้ลงให้สองสูตรนะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะครับ สูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปัน เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ สูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สูตรแรกนะครับ เดินมาทั้งหมด สิบแปด งวดนะครับ สูตรที่สอง สิบหก งวด เรามาเริ่มจากสูตรแรกก่อนนะครับ สูตรแรกคำนวณได้เจ็ดนะครับ ออก เจ็ดห้าเจ็ด นะครับ มาร้อยกับหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ คำนวณได้ห้า ออก ห้า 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 สี่ สี่ นะครับ เข้าหลักร้อยนะครับ งวดต่อมาได้เก้านะครับ มาร้อยกับหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้หก มาหลักสิบ งวดต่อมาได้ห้านะครับ มาหลักหน่วยนะครับ อันสูตรที่สองนะครับ มาหลักสิบ มาหลักหน่วย มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้สามเหมือนกันนะครับ เข้าที่หลักหน่วย ออกหกศูนย์สามนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้หกนะครับ ออกหกสองหกนะครับ มาร้อยกับหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งนะครับ สูตรที่สองได้แปดนะครับ ออกสี่แปดหนึ่ง งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้า สูตรที่สองได้เก้านะครับ ออกห้าเก้าแปด งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สูตรที่สองได้หกนะครับ ออกหนึ่งหนึ่งหก งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ สูตรที่สองได้หกนะครับ ออกหกเก้าศูนย์นะครับ มาร้อยกับหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้า สูตรที่สองได้สามนะครับ ออกห้าเก้าสาม งวดต่อมานะครับ ได้สี่เหมือนกันนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ผลรางวัลออกห้าศูนย์สี่ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ สูตรที่สองได้สามนะครับ ออกห้าศูนย์สามนะครับ มาสิบกับหน่วยนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งได้สามนะครับ สูตรที่สองได้หกนะครับ ออกสามสามหก มาร้อยสิบหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ สูตรที่สองได้หนึ่งนะครับ ออกศูนย์สี่หนึ่ง มาร้อยกับหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สองได้แปดนะครับ ออกแปดหกเจ็ดนะครับ มาร้อยกับสิบนะครับ และงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หกนะครับ สูตรที่สองได้หก ออกหกศูนย์หกนะครับ มาร้อยกับหน่วยนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งนะครับหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับและหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดครั้งบวกเก้าคงที่นะครับ เราจะทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับเจ็ดบวกกันสี่ครั้งได้แปดนะครับ เก้าเจ็ดหกสิบสามนะครับได้สาม เพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสาม เป็นเก้านะครับเก้าบวกเก้า ได้แปดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับคือเลขแปดนะครับ ทีนี้เราไปดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับเราใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับและหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับและบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ สี่บวกสี่เป็นแปด เราจะได้หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับก็จะได้แปดเหมือนกันนะครับ ก็ได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับชนกันสองสูตรที่เลขแปดนะครับ แปดนะครับ เราลองมาจับกับเลขไหลนะครับเป็นชุดคู่โต๊ดนะครับ ก็จะมีเลขไหลนะครับเป็นแปดศูนย์ แปดหกนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับ ก็หาตัวมาใส่กันดูนะครับ ก็เก็บไว้พิจารณากันดูนะครับสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ